ไปแล้วนะครับวิ่งแล้วครับสามกิโล ไปกันเร็ว โอเคครับตอนนี้ก็ถึงหาด อี โอ ดี แล้ว บรรยากาศเป็นยังไง ไปวิ่งกันครับ มาอีกลำแล้ว สวัสดีครับต้องครับ
สวัสดีค่ะ ฟินค่ะ
ครับก็วันนี้ อีกทริปหนึ่งละที่เราจะออกไปแคมปิ้ง ก็ วันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะไปงานบริษัทก่อนไปงานบริษัทที่แถวพัทยา แล้วก็เสร็จจากงานบริษัทก็ จะไปแคมปิ้งที่หาด อี โอ ดี ไม่เคยไปเลยเดี๋ยวลองไปดูกันแต่น่าจะไปถึงค่ำๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไปงานบริษัท พร้อมยัง พร้อมไหมนะ ไปกันเลย ไปยัง <laughs> ไปดิ ไป ครับอันนี้เตรียมสามกิโลเราวิ่งแค่สามกิโลนะแล้วก็ รอก่อนเลยสามกิโล เตรียมตัว ไปรอเกาะกลุ่มไป ไปแล้วนะครับวิ่งแล้วครับสามกิโล ไปกันเร็ว
พี่ปิกาจูพี่ปิกาจูมาแล้วหนึ่งปิกาจูเก่งมากไป
ครับนี่ ครึ่งทางแล้วไปกันต่อ แม่ท่านผู้พันก็มา ไกลมากยังไงครับ อีกสามร้อยเมตรครับอีกสามร้อยเมตรอีกสามร้อยเมตรเข้าเส้นชัยละ สู้ๆไป
โจเรนเจอร์
โจเลนเจอร์
โจโจเรนเจอร์
ไอ้วุฒ หนึ่งสอง
ขอหน่อยขอหน่อย
อ้าวมาหนึ่ง สอง
พี่ไม่ครบพี่ไม่ครบอีกตัวนึง
เอามามา
โอเคโอเค
หนึ่ง ไปครับ เข้าเส้นชัยแล้ว
จ๋าเขาก็เดินเข้ามาเลยนะด้านหน้าออกกันค่อนข้างเยอะ
โอ้โหมือบังกล้องมาเลย
ความสวยมันเป็นของเราเธอไม่เอาให้ทำยังไง ก็คงต้องทำใจ
ถ้าหากพวกนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียชีวิต ชีวิตฉันที่มันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันอยากได้รักเธอ อยากแล้วมันอย่างนี้ ผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้ละทอนที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว ผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย จะให้ทำไงมันใจ รักเธอ
สองมือสวยๆสบายๆนะครับทุกคนเอามา
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราออกมาจากงานแล้ว ออกมาก่อนล่วงหน้า เดี๋ยวออกทีหลังเดี๋ยวรถเยอะ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไป หาด อี โอ ดี กัน น่าจะถึงประมาณ เอ่อ ประมาณทุ่มครึ่งอ่ะ โอเคครับ เจอกันที่หาด อี โอ ดี ไปเลย ไปไป โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงหาด อี โอ ดี แล้ว ก็มาถึงก็ประมาณ จะสองทุ่มอ่ะ เพิ่งกางเสร็จรีบกางก็เลย เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูตอนคืนมาถึงละ ไป เคนี่นะ ผมเข้ามาจากทางนี้นะ แล้วก็นี่ บรรยากาศแบบคนเยอะเหมือนกันวันนี้ เพราะว่า นี่อันนี้ก่อน นี่ผมกางตรงนี้ละ อ่า เป็นไง มากับเพื่อนคันแดงเหมือนเดิม แล้วก็ ตรงนี้ห้องน้ำ แยกชายหญิงก็เดินข้ามฝั่งไป แล้วก็ทางนู้นอ่ะ ตอนแรกอ่ะว่าอยู่ทำไมคนเยอะมาก ถามป้าที่เขามาเก็บตังค์เขาบอกอ๋อเขา ปิดครึ่งนึง เพราะว่าเขามีซ้อมยิงธนูแข่งธนูกัน ก็เลยว่าเอ๊ะตรงนี้คนเยอะจัง อ่า ว่าทำไมวันนี้คนเยอะมากอะไม่มีที่แทบที่ไม่มีที่จะจอดอ่ะ ก็เลยเนี่ย ผมก็ได้ที่จอดเนี้ย ลมเย็นครับ ลมเย็น ไปไปดูบรรยากาศ กางเต็นท์ เสร็จแล้ว
วังเวง
วันนี้บรรยากาศของเราเป็นไง วังเวงเหรอ
วังเวง
<laughs> คนเงียบเอ้ยคนเยอะแต่วังเวงวันนี้เมนูง่ายๆนะ
อืม
รีบมาก็ของลวกของอะไร
คนเยอะแต่วังเวง วังเวงครับ
นี่ฮะบรรยากาศ
ผิดผิดคาดคาดมากอ่ะ
อ่า
ตุ้มตั้มตุ้มตั้ม มีเพลง
อย่างนี้เราก็ตึมตั้มเองซะเลยอะเอาลำโพงมาไหมเนี่ย
ไม่กล้าหรอก
นี่ฮะข้างในก็ปูเสร็จแล้ว แอร์เปิดได้ นี่ถึงคนเยอะก็กำลังไฟดีนะคนเปิดได้ ไม่ตกไม่ตก
ยังไม่ตกกัน
เออ แล้วก็ ส่วน
ตอนแรกมันดีมากเลยมันดีนะแต่ว่า
ส่วนค่ากางเต็นท์
มันเย็น มันเป็น
เท่าไหร่นะมีค่ากางเต็นท์ค่าจอดนอนเท่าไหร่นะ
ฟิลหนึ่ง
ค่าการค่าการลดลดสามร้อย
เออ
ลดสามร้อยแล้วก็ค่าแอร์ร้อยหนึ่ง
อ๋อค่ารถตู้เรา
คือเขารวบเขารวบนะของเนี้ยก็สามร้อย
สามร้อยเขารวบ แล้วก็ของผมแอร์อันนึง
ไซส์กี่คนคนถ้าจะนอนบนรถก็คือสามร้อยเลย
โอเคครับเดี๋ยว
เอาเป็น ตังค์เพิ่ม
กินข้าวกินปลาก่อน ดึกแล้ว
ขึ้นจะใส่ถุงเท้าสิ
โอเคครับ
จะได้ไม่หนาว
ตอนนี้กี่โมงแล้วไว้ดิ
ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาที
อ๋อ
เฮ้ย
ยี่สิบเอ็ด
จะสาม
ยี่สิบเอ็ด
โอ้
เทคเทคเอาใหม่
เมามาม่า
เมาน้ำเปล่า
ไม่เทไม่เท
มามาล่า
ตอนนี้สามทุ่มกว่าแล้ว
อืม
จะสี่ทุ่มแล้วเหรอ
สี่ทุ่มแล้ว
สามทุ่มห้าสิบหกครับ
โอเคครับตอนนี้ก็อากาศหนาวแล้วเย็นมากิน มาม่า แล้วก็ซุปชาบูมาล่า
ชาบู
ก็เดี๋ยว กูดไนท์เช้าเจอกันเดี๋ยวค่อยไปรีวิวห้องน้ำ นะ อันนี้ไม่ไหวหนาว กูดไนท์ บ๊ายบายเช้าเจอกัน
อืมเจอกัน
สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ที่หาด อี โอ ดี ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันแต่เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อน ท้อง โอเคไปกันเลย ว้าว พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะวันนี้จะวิ่งหรือเปล่า เมื่อคืน ดึกไปหน่อย ไม่หน่อยอ่ะ ดึกเยอะเลยล่ะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกันครับ ไปเข้าห้องน้ำกัน โอเคครับก็ห้องน้ำไม่ไกลนะที่ผมจอด แล้วตรงเนี้ยเป็นที่รวมทิ้งขยะ ห้องน้ำก็จะมี ห้องอาบน้ำชายห้องอาบน้ำหญิง แล้วก็ตรงนู้นก็ ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง ส่วนด้านหลังก็จะเป็น เอ่อที่ฉี่ เนี่ยมีห้องอาบมีอาบน้ำแบบ outdoor อันนี้ข้างใน แล้วก็ ห้องน้ำก็โอเคนี่จุดล้างจานนี่ เดี๋ยวไป ชิงช่อง ชิงช่องด้านนี้ เนี่ยห้องน้ำก็เป็นชักโครกนั่งด้วย ชักโครกนั่งก็โอเค นี่ นี่ ที่ฉี่ โอเคครับเดี๋ยวผมทำธุระก่อน นี่นะบรรยากาศยามเช้า ก็ ก็คนก็โอเคนะ เนี่ยตรงนี้ อ๋อ เนี่ยตรงเนี้ยเขากั้นไม่ให้ ไม่ให้นี่ไม่ให้แคมป์เพราะว่าเขามีแข่งยิงธนู นู่น ข้างในนู้นก็มีแคมป์นะต้องผ่านจุดไอ จุด ที่เขาซ้อมยิงธนูตรงนู้นก็แคมป์ได้ข้างในนู้นนะ ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน ว้าวสวยมาก
Your smile
เห็นแล้วอยากแบบ ออกไปวิ่งอ่ะ
lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow.
บรรยากาศดี
We met where the stars take their flight.
ลมเย็นนะ อากาศ วันนี้ เย็นเย็น
Every moment with you feels just right.
นี่ไปดูน้ำได้ ใสป่ะ
Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free.
ว้าว น้ำใสอ่ะน้ำใสกิ๊ก
Collide like waves on the shore.
น้ำใส กิ๊กเลย
Every touch leaves me craving more.
ไป
Eyes meet,
เดินชมบรรยากาศกัน
worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze.
Love like an ocean, rippling with ease.
อ่ะเดินกันต่อ
Heartbeats sink into this melody.
ก็
You and I,
อากาศเย็นดีนะน้ำใส
forever, wild and free,
อันนี้ส่วน
even in dark skies. The light
ต้นๆของทางเข้าละ
every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend,
อืมรถผมก็จอดอยู่โน้น
this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze.
ป่ะ ไปที่รถกัน
Love like an ocean, rippling with ease.
เห็นแล้วอยากวิ่ง
Heartbeats sink into
ลองไปวิ่งดูดีกว่า
this melody. You and I, forever, wild and free.
<laughs> ถึงแล้วรถฉัน อ่ะ เตรียมตัวไปวิ่งกัน ไปสำรวจหาด อี โอ ดี กันวันนี้ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง ไปวิ่งกันครับออกมาแหละ ก็มาดูวิวบรรยากาศก็ไปพาไปดูวิวรถตู้สวยดิไปครับนี่นี่ออกมาทางจะวิ่งออกไปทางทางเข้านะ จะผ่านเครื่องบินลำใหญ่ เดี๋ยวเดินก่อน วอร์มแหมตรงนี้ก็มีห้องน้ำนะ นี่ไง ห้องน้ำก็โอเคอ่ะ ไปไปกันต่อ นี่นะเพื่อนอันนี้ออกมาตรงอันนี้ละ เออออกมาจากหาด อี โอ ดี ละนี่ก็เป็นสนามบินอุตภเปานะ นี่เห็นไหม สนามบินอุตภเปาไปลมแรงมาก วิ่งกันต่อ เย็นด้วยตอนนี้อากาศทั้งลม ทั้งลมทั้งเย็น ไปวิ่งกันต่อ
Your Smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow.
ไปครับทุกคน วิ่งกันต่อ
We met where the stars take their flight.
เนี่ยมีเพื่อนๆสมาชิก วิ่งเยอะเลย
Every moment with you feels just right.
ไป ลุย
Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease.
เครื่องบินรบครับเครื่องบินรบ สวยมาก
Heartbeats sink into this melody.
เท่มากเท่มาก ยอด
You and I forever, wild and free.
ไป
Hands collide like waves on the shore.
วนสักหนึ่งรอบ เครื่องบิน
Every touch leaves me craving more.
เท่มาก
Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody.
ไป วนกลับแล้ว
You and I forever, wild and free.
กลับเข้าแคมป์ ไปวิ่งเลียบ ชายหาด ต่อครับ
Even in dark skies,
<laughs> ไป
your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend
มาประมาณ
this love story will never end.
สองสามโล ละ นี่โห
Whisper your name in the rush of the breeze.
เจอเครื่องบินเก่า เฟี้ยวมาก
Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody.
ไปกันต่อ
You and I forever, wild and free.
อะไรเนี่ยเข้าป่าอ้อยแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่ทางดี เฮ้ยมีคนวิ่งด้วยข้างหน้าได้ได้ได้ไปไปต่อ <laughs> เฮ้ยถึงหน้าหาดแล้วทุกคน <laughs> โล่งใจปลอดภัย ไป ถึงแล้วไปไหนต่อ ซ้ายใช่ไหม ไปทางซ้ายนี่ที่เราจอดรถ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงนั้นหน่อยเฮ้ยนี่อย่างสวยอ่ะข้างๆมีบ้านพักแคปซูลนะอะไรสเปคซีเหรออ่าถึงหน้าหาดแล้วเฮ้ยสวยว่ะนี่เฮ้ยน่ามาพักอ่ะเฟี้ยวมาก นี่นะ เดินเลาะหาดทรายไปเลย เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนู้น นี่ เราก็จะเดินตรง ไปที่คาแคมป์เรา ไปกันต่อ <laughs> นี่โอ้เขามีแข่งยิงธนูด้วย อ๋อ นี่น่าแล้วครับกั้นตรงนี้ไว้ก็เลยดูแบบ คนเยอะ ตรงเราที่ไปแคมป์ตรงนู้นอ่ะ เฮ้ย รถขนฝันมะเนี่ย รถขนฝันนครนายก โอ<laughs> เคไปกันต่อ โอเคครับ กลับมาถึง จอดคาแคมป์แล้วล่ะ เดี๋ยว พักเหนื่อยซะหน่อย นี่ ตอนเช้าก็มีร้านค้าของกินเพียบ อ่ะใกล้จะถึงรถแล้วล่ะ เดี๋ยวขอพักแล้วก็กินอาหารเช้า แล้วก็น่าจะเดินทางกลับ นู่นแหละ ประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเชื่อไหมตอนนี้กลับไปลูกสาวยังไม่ตื่นเลย <laughs> เฮ้ย มีส้มตำด้วย อาหารตามสั่งก็มี นี่น้ำกดฟรีเอ้ยมีฟรีดิหยอดเหรียญนี่ ไปกันต่อ เนี่ยบรรยากาศตอนเช้า ที่เราอยู่ก็ตรงเนี้ย ดูอีกทีนี่ข้ามไปก็ห้องน้ำละ แล้วก็เดินข้ามไปก็เป็นทะเลละ ไปละ แดดแรงแต่ของเรานี่ร่มนะแดดมา นี่แดดมานู้นป๊าป๊าบนี่เราจอดจังหวะดีนี่ที่ร่มๆเลย ไปหาอะไรกินดีกว่า ว้าวมีเครื่องบินมาลงด้วย โคตรเฟี้ยวอ่ะ ว้าว สุดยอด <laughs> โอเคครับเช้านี้เราก็เดี๋ยวจะทำอาหารกินกันละ อันนี้เช้านี้ทำอะไรบ้างอะ
ไข่ดาวไส้กรอก
ฮะ
ทอด
อะไรนะ
ไข่ดาวกับไส้กรอก
อ๋อ โอเค กับบรรยากาศอย่างนี้เลยนะริมทะเลโชคดีมากเลย เรานี่มาประมาณถึงประมาณทุ่มครึ่งอ่ะ ได้จอดตรง ตรงต้นไม้เขาเนี้ยแดดร่มสบายเลย ก็ตรงเนี้ยตรงร่มๆเนี่ยมันจะอยู่กับ ตรงข้ามบ้านหลังเนี้ยแล้วก็ ห้องน้ำก็จะอยู่เนี้ยเดินข้ามไป ไปเดี๋ยวเราดูเมนู เช้านี้ หนึ่งแคมป์หนึ่งเมนู ง่ายๆสำหรับเราอีกแล้ว
มันจะดูดีกว่านี้อีกถ้าขวดสเปรย์มันไม่เสีย เป็นน้ำมันสเปรย์
ไม่ติดกระทะเหรอ
กระทะเนี่ยติดแต่กระทะเก่าอ่ะไม่ติด
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever.
โอเคครับตอนนี้เมนูเช้าเราก็เสร็จแล้ว ก็เป็นง่ายๆ ไข่ดาวไส้กรอกทอด <laughs> นี่นะ แล้วก็ทำอะไรต่อ
ไข่กระทะ
ไข่กระทะ ต่อ
ไข่กระทะแบบตามมีตามเกิด
ไข่กระทะแบบตามมีตามเกิด <laughs> กับ
โอ้ย
บรรยากาศสวยๆ มาอีกลำแล้วครับตอนนี้ มาอีกลำแล้ว ว้าว
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody.
เย็นเจี๊ยบ เย็นยะเยือก
You and I
น้ำอย่างเย็นน่ะ น้ำอย่างเย็น
forever, wild and free.
น้ำใสด้วยนะ โอเคครับ ทุกคนตอนนี้ก็เตรียมตัวเก็บของกลับแล้ว สิบเอ็ดโมงครึ่งละ
Hands collide like waves on the shore.
ก็เดี๋ยว กลับก่อน
Every touch leaves me craving more.
ก็ คลิปหน้า เอ่อ ถ้าไป ไหน
Eyes meet,
รอชม
worlds' colors collide.
บ๊ายบายครับ
Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like An ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever,
มาแล้วเครื่อง บิน
wild and free.
มาแล้ว
Even in dark skies,
น
your light remains through every storm.
ี่ ว้า ว
You ease my pain,
กำลัง ลงเลย
the rhythm of hearts.
นี่
No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free.